bitcoin เด้งกลับมายืนที่ 93,000 ดอลลาร์อีกครั้ง นี่คือโอกาสที่bull run จะกลับมาหรือเปล่า แล้ว bitcoin นี่กลับตัวหรือยัง นี่คงจะเป็นคำถามที่หลายคนกำลังสงสัยนะครับ การที่ bitcoin ดีดตัวมาในรอบนี้เนี่ยตามมาด้วยแท่งเทียนในการกลับตัวในภาพ daily หรือแท่งเทียน bullish engulfing เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งโครงสร้างในภาพใหญ่ และก็โมเมนตัมในภาพใหญ่เนี่ยยังคงเป็นบทบาทฝั่งขาลงที่ปกคลุมตลาดอยู่สำหรับการดีดตัวในภาพระยะสั้นในภาพ daily หรือในภาพย่อยตั้งแต่ 4 ชั่วโมงลงไปเนี่ยนะครับ ผมจะมองเป็นการดีดตัวในจังหวะที่ pull back หรือเป็นการดีดตัวเพื่อที่อาจจะยังเกิดการพักตัวหรือร่วงลงต่อได้นะครับเราจะมาเจาะลึกโครงสร้างให้เพื่อนๆได้ฟังกัน แต่ก็ต้องบอกว่าการดีดตัวในรอบนี้ทำให้แผนที่ผมโฟกัสเทรดฝั่งขาลงในภาพย่อยก็ SL ไปนะครับ ซึ่งผมจะมาอัปเดตในฝั่งของจังหวะข้อผิดพลาดที่ผม SL มานี้ไปให้ได้ฟังกันด้วยนะครับ และก็สิ่งที่ต้องจับตาก็คือว่า strategy เนี่ยเขาได้มีการบอกว่าหากบริษัทเองนะครับถึงช่วงเวลาที่ต้องคับขัน อาจจะต้องมีการพิจารณาในการขาย bitcoin ที่ถือครองอยู่ออกมา เพื่อจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นด้วยนะครับสำหรับทิศทางของ Bitcoin และก็ crypto ต่อจากนี้เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนการเทรดโครงสร้างของราคาต่างๆ ตามความเป็นจริงในวันนี้ไปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 ธันวาคม และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับพี่เบนครับ bitcoin ในวันนี้เนี่ยเด้งกลับมายืนเหนือ 93,000 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับแรงซื้อในภาพย่อยที่ถาโถมเข้ามา ก็เริ่มได้มีการ break out trend line เส้นกดในภาพย่อยออกไปนะครับสิ่งสำคัญก็คือการดีดตัวในครั้งนี้ครับเป็นเพียงแค่การดีดตัวชั่วคราว การ pull back หรือการที่กลับไปสู่ภาวะ bull run ครั้งใหญ่ ผมก็จะมาเจาะลึกให้เพื่อนได้ฟังกันกับความเป็นจริงที่มันจะเกิดขึ้นนะครับพร้อมอัปเดตในฝั่งของแผนเทรดที่ผมโฟกัส S กันไปแล้วโดน SL กันไปนะครับก็จะเป็นไม้นี้ในฝั่ง copy trade แล้วก็ในฝั่งของแผนเทรดหลักที่ผมอัปเดตไปด้วยนะครับก็โดน SL ไปนะครับก็พยายามมาให้ดูว่าความเป็นจริงที่ผมเทรดในกลุ่มเนี่ยเป็นยังไง ตอนไหนที่ SL ผมก็เอาให้ดู ตอนไหนที่ TP เอาให้ดูนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูว่าเงื่อนไขอะไรที่เราผิดพลาดกันไป ก็จะมาอัปเดตเพื่อได้ฟังเพื่อเป็นประโยชน์ในการเทรดของเพื่อนต่อไปในอนาคตกันด้วยนะครับก็สามารถนะครับตามเข้ามาดูความเป็นจริงกันได้นะครับที่ Discord นะครับซึ่งวันนี้ครับเพื่อนๆเราจะมาเจาะลึกกันในฝั่งของโครงสร้างว่าทำไม ผมถึงมองว่าการดีดตัวในรอบนี้ จะยังเป็นเพียงแค่การ pull back นะครับก็รับฟังในคลิปนี้กันเลยนะครับพี่เพื่อนไหนๆนะครับที่อยากเข้ามาจอยในกลุ่มนะครับผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์ก็คลิปย้อนหลังที่อัปเดตนะครับผมก็ได้มีการอัปเดตไปแล้วในช่วงวันนี้นะครับก็สามารถมาดูย้อนหลังได้ คลาสในการสอนเทรดนะครับจังหวะที่ผมจะกดเทรดนะครับ copy trade ของผมนะครับแล้วก็ภาพรวมต่างๆของ crypto ผมอัปเดตใน Discord เท่านั้นแบบ real time เพียงแค่นะครับสแกน QR Code Discord ที่อยู่ที่หน้าจอนะครับหรือคลิกที่ Discord ที่ใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่ม และคลิกที่ Open Ticket ตรงนี้เนี่ยมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมาด้านซ้ายมือเลยก็สอบถามกติกากับทีมงานในการเข้ากลุ่มได้เลยนะครับแล้วเพื่อนๆแล้วใครที่ฟังมาถึงนี้แล้วเนี่ยยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันใครครับเพิ่งมารับชมฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆผมจะอัปเดตทุกๆวันนะครับพี่ว่าไหนครับที่กดสมัคร Member YouTube ตกเพียงแค่เดือนละ600 บาท หรือวันละ 20 บาทเท่านั้นเอง ผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์แล้วก็ ทุกๆประจำวันกันด้วยครับถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรก็จะอัปเดตทิ้งท้ายใน YouTube นั่นเองนะครับโอเคเรามาอัปเดตในฝั่งของมุมมองในวันนี้พร้อมกันเลยเลยกันนะครับ Bitcoin เองเนี่ยก็ได้มีการเบรกทะลุแนวต้านสำคัญในภาพย่อยนะครับประมาณช่วง 91,000 ดอลลาร์ออกมาแล้วนะครับก็จังหวะในภาพย่อยหากมีการลงมา throwback นะครับแล้วเป็นการยก low เนี่ยโอกาสที่ Bitcoin จะทะยานสู่ประมาณ 97,000 จนถึงหลักแสนเหรียญเนี่ยยังคงมีนะครับในภาพย่อยแล้วเราดูก็ต่อในฝั่งของโอกาสที่ Bitcoin จะดีดตัวมาจากอะไรในฝั่งของภาวะอารมณ์นะครับ Fear and Greed Index ที่อยู่ในภาวะความกลัวสุดขีดหรือช่วง extreme นั่นเองครับก็เป็นจังหวะที่ได้เปรียบในการเทรดฝั่งขาขึ้นเลยกันนะครับเมื่อในฝั่งของโครงสร้างในภาพใหญ่เช่นเดียวกันนะครับผมได้บอกไปในถึง pattern double top อยู่บ่อยๆนะครับก็มาให้ดูอีกแล้วนะครับก็จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดที่ Bitcoin อาจจะมีการดีดตัวไปสู่จุดกึ่งกลางของกรอบ sideway นะครับซึ่งจะเหมือนในปี 2022 เลยครับเป็นการดีดตัวไปที่จุดกึ่งกลางที่เรามีการหลุดร่วงลงมา หรือแนวต้านในภาพใหญ่นั่นเองนะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณหลัก 100,000 เหรียญขึ้นไปโดยประมาณนะครับในฝั่ง Bitcoin ในช่วงปัจจุบัน ก็รอโฟกัสในการดีดตัวเลยกันนะครับอาจจะเป็นการดีดตัวเพื่อที่ยังลงมาพักตัวหรือร่วงลงต่อได้อยู่นะครับตามโมเมนตัมในภาพใหญ่นั่นเองนะครับที่มันต่อในฝั่งของโอกาสที่ Bitcoin อาจจะจบรอบมาจากอะไรนะครับในเรื่องของ timing นะครับประมาณ 1,500 วันนะครับหรือประมาณ 1,400 กว่าๆนะครับก็ตั้งแต่ปี 2012 นะครับ 1,450 วันนะครับ 1,420 วันนะครับ 1,420 วันโดยประมาณนะครับก็ถ้าในเรื่องของ timing เนี่ยตรงนี้ crypto อาจจะจบรอบไปแล้วนะครับฉะนั้นการดีดตัวในวันนี้ในภาพย่อยอาจจะเป็นเพียงแค่การดีดตัวเพื่อที่จะยังลงต่อได้นั่นเองนะครับนี่เพื่อนๆในฝั่งของไซจี้เองนะครับก็ได้มีการออกมาบอกว่านะครับเขาอาจจะมีการเรียกว่าพิจารณาในการขาย bitcoin ออกมานะครับเพื่อจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนะครับหากเกิดสถานการณ์ที่มันคับขันล่าสุดนะครับก็ได้มีการเตรียมแผนรับมือแล้วนะครับก็คือว่าการจัดตั้งกองทุนเงินสดสำรอง USDT เพื่อเสริมคลัง bitcoin ของเรานะถือเป็นก้าวต่อไปในการวิวัฒนาการของบริษัทนั่นเองนะครับแสดงให้เห็นว่าเขาได้มีการเตรียมแผนรับมือไว้แล้วนะครับและก็การที่จะขาย bitcoin จริงๆเนี่ยนะครับจะเป็นเพียงแค่ทางเลือกสุดท้ายในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่านั้นนะครับก็จะมองประมาณนี้นี่เรามาอัปเดตในฝั่งโครงสร้าง Bitcoin ในวันนี้กันก่อนเลยกันนะครับว่าพอมองกันบ้างแล้ว Bitcoin กลับตัวหรือยังนะครับก็ต้องบอกว่า Bitcoin เองนะครับไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวอะไรที่เกิดขึ้นนี่คือสัญญาณ Convergence ปกติก็คือราคามีการยก low RSI ยก low ปกตินะครับฉะนั้นการดีดตัวในชุดนี้จะเป็นการดีดตัวที่ไม่ได้แรงมากเนื่องจากไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวที่เกิดขึ้น แต่จะไปถึงไหนเนี่ยนะครับ target แรกผมมองไปสักประมาณช่วง 97,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับแถวๆช่วงโซนนี้ แล้วก็จะอยู่ในกรอบประมาณ 97,000 จะถึงช่วงแสนเหรียญนะซึ่งจะเป็นในฝั่งของแท่งเทียน หรือ supply สำคัญที่เราได้มีการหลุดร่วงลงมาเห็นไหมครับในช่วงโซนนี้ และจะเป็นในฝั่งของแนวต้านของเส้น EMA ต่างๆ ที่เราเพิ่งจะหลุดร่วงลงมาด้วยส่วนการดีดตัวในชุดนี้ผมจะมองเป็นการดีดตัวเพื่อที่จะอาจจะยังย่อพักตัวต่อได้ หรือเป็นการวิ่งในกรอบของ Rising Wedge หรือจะเป็นในฝั่งของ Bear Flag ก็ได้ในกรอบนี้ ปัจจัยต่อมาในการดีดตัวก็เนื่องจากในฝั่งของสภาพคล่องในภาพใหญ่นะครับอยู่ราวๆประมาณ 98,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับที่อาจจะดึงดูดราคาขึ้นไปถึงเพื่อ ล้างนะครับนักเทรดสายฟิวเจอร์ให้ออกไปจากตลาดนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นการดีดตัวต่อเนื่องจากในภาพ4ชั่วโมงด้วยนะครับที่ได้มีการ break out ออกมาแล้วในภาพย่อยเห็นไหมครับเริ่มมีการ break out ออกมาเริ่มที่จะมีการ break EMA ก็เริ่มมีการ cross กันขึ้น MACD ก็เริ่มกลับมายืนเหนือศูนย์ฉะนั้นแล้วการดีดตัวในภาพย่อยเนี่ยนะครับอาจจะเป็นการดีดตัวย่อพักตัวแล้วลุ้นขึ้นไปต่อนะครับถึงประมาณ 97,000 หรือแถวๆช่วงแสนเหรียญราวๆนี้ผมจะมองเป็นการย่อพักตัว เพื่อดีดตัวไปต่อได้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งการที่ดีดตัวต่อจากนี้ผมจะมองเป็นการดีดตัวเพื่อที่ยังโฟกัสเทรดฝั่งขาลงได้อยู่นะครับก็ตั้งแต่ประมาณช่วง 97,000 ดอลลาร์ขึ้นมาแถวๆนี้จะยังเป็นการโฟกัสเทรดฝั่งขาลงได้ นะครับก็จะมองประมาณนี้ซึ่ง target คร่าวๆในการดีดตัวต่อจากนี้ผมจะมองไปที่ประมาณนะครับ 97,000 ดอลลาร์ขึ้นไป ในภาพย่อยเองนะครับเรามาพูดถึงกันก่อนในภาพย่อยแผนการเทรดก็คือถ้ามีการย่อลงมาภาพย่อยสักประมาณ 90,000 ดอลลาร์ ผมจะมองเป็นการโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นไปแบบนี้ เพื่อ TP แถวๆช่วง 97,000 ดอลลาร์ขึ้นไปแบบนี้ นะครับอันนี้เป็นแผนในภาพย่อยก่อนหลังจากนั้นครับพอราคามีการดีดตัวขึ้นมาแบบนี้นะครับดีดตัวขึ้นมาต่อสมมติย่อแล้วดีดตัวขึ้นไป ผมจะดึงแผนเทรดหลักที่จะใช้ในการฝั่งขาลงลงมาแบบนี้ทันที นะครับฉะนั้นแผนเทรดผมจะแบ่งเป็น2หน้าเทรดในภาพย่อยระยะสั้นและก็ในภาพ run trend ภาพใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ MACD ในภาพ week เนี่ยต่ำศูนย์นะครับฉะนั้นแล้วการดีดตัวเนี่ยมันจะไม่ได้แข็งแรงมากนะสัญญาณการกลับตัวเนี่ยเป็นเพียงแค่สัญญาณ hidden bullish divergence การดีดตัวขึ้นไปเนี่ยจะเป็นการทดสอบ EMA ต่างๆที่เราหลุดร่วงลงมาเช่นนะครับขึ้นไปทดสอบไม่ผ่านย่อเห็นไหมครับขึ้นไปทดสอบเนี่ยยังไม่ถึงเส้นแดงเลยอาจจะเกิดการย่อพักตัวเกิดขึ้นได้แล้วผมก็จะบอกเป็นการ pull back เท่านั้นนี่คือเหตุผลปัจจัยที่ผมมองว่าเป็นการ pull back และก็ในภาพ week จบไปแล้วนะครับต่ำศูนย์เรียบร้อยแล้วในภาพ daily เนี่ย MACD ก็ต่ำศูนย์ค่อนข้างชัดเจนถ้าผมจะมองว่าแรงซื้อเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงที่จะผลักดันให้ราคาเนี่ยกลับไปเป็น bull run ได้นะครับฉะนั้นผมจะมองจังหวะเพียงแค่ pull back แล้วย่อพักตัว แบบนี้ได้ที่ทิ้งท้ายว่าผมแพ้เพราะอะไรนะครับก็จริงๆแล้วแพ้ไปตามระบบของผมเลยแต่ว่าความผิดพลาดของผมก็คือว่านะครับผมได้บอกไปในคลิปเมื่อวานแล้วว่าจังหวะที่ผมกดเทรดเนี่ยมีโอกาสที่จะเคลียร์สัญญาณ bearish divergence ที่ผมกดนะครับสิ่งที่ผมพลาดคือผมควรที่จะยอม SL ให้มันเร็วกว่านี้หน่อยหลังจากที่เขามีการเคลียร์ divergence นี่คือข้อผิดพลาดของผมนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ผมจะนำไปแก้ไขในอนาคตนั่นเองถ้ามีการเคลียร์ divergence ผมก็จะยอม SL ให้มันเร็วมากขึ้นนะครับกันนะครับ Ethereum เองเนี่ยก็เริ่มมีการค้างสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นจาก divergence นะครับแท่งเทียนก็เริ่มมีการอ่อนแรงเกิดขึ้นและเริ่มทิ้งไส้เทียนไปเรื่อยๆแล้วฉะนั้นชุดนี้เนี่ยหาก MACD ยังคงยืนเหนือศูนย์ผมจะมองเป็นเพียงแค่การย่อพักตัวเพื่อที่จะดีดตัวอีกสักชุดหนึ่งได้แต่นะครับการเทรดฝั่งขาลงยังคงได้เปรียบอยู่นะครับการเทรดฝั่งขาขึ้นเนี่ยจะเป็นเพียงแค่การเทรดในภาพย่อยนะครับจังหวะในการ pull back เพื่อส่งต่อไม้ไปยังภาพใหญ่เท่านั้นฉะนั้นการที่ไม่รีบร้อนในการช้อนไม่ใช่เรื่องผิดนะครับผมยังคงมองเป็นเพียงแค่จังหวะในการ pullback ของ crypto เท่านั้นไม่ได้มองว่า crypto จะกลับตัวนะครับจังหวะในการกดเทรดเพิ่มเติมผมจะกดเทรดตอนไหนเมื่อไหร่คลาสในการสอนเทรดก็พิเศษของผมเนี่ยสามารถกระจายความเสี่ยงได้นะครับซึ่งเมื่อวานนี้เราโดน SL กันไปนะผมเอาให้ดูแล้วนะครับเพื่อนๆเพียงแค่นะครับกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มตรงนี้และกดที่ Open Ticket ตรงนี้นะครับจะมี ticket ในเด้งขึ้นมาให้เพื่อนๆคลิกที่ ticket ของตัวเองแล้วสอบถามกติกากับทีมงานได้เลยนะครับในการเข้ากลุ่มนะครับเพื่อนๆจะมีการแจกรางวัลมากกว่า 40,000 ถึง 50,000 บาทในทุกๆเดือนกันด้วยนะครับโอเคมาต่อกันเร็วๆที่ในฝั่งทองคำกันบ้างนะครับเลื่อนมาที่ Discord ด้านล่างนะครับจะมีกติกาในการเข้ากลุ่มทองคำกันอยู่นะครับกดที่ติดต่อแอดมินได้เลยนะครับใครที่เทรดผ่านทางลิงก์ XM ที่อยู่ใต้คลิปของผมเลยนะครับเพื่อนๆจะได้รับเงินคืนทุกๆไม้ที่เพื่อนๆเทรดหรือ auto rebate กันด้วยนะครับก็อย่าพลาดความลับตรงนี้ในกันพร้อมทั้งนะครับบทวิเคราะห์ทองคำแผนเทรดทองคำในทุกๆวันกันด้วยนะครับซึ่งสามารถเข้ามาจอยกันได้แบบฟรีๆนะครับโอเคเรามาอัปเดตในฝั่งของทองคำกันต่อเลยแล้วกันนะครับทองคำเนี่ยมองยังไงกันบ้างนะครับเริ่มเป็นภาพย่อยในกรอบนี้แล้วนะครับวิ่งไปเหมือน ascending triangle นะครับแรงซื้อจาก MACD เริ่มอ่อนตัวฉะนั้นเราในภาพ daily เนี่ยอาจจะส่งผลต่อการพักตัวต่อได้นะครับซึ่งผมอาจจะมองว่าไม้นี้เนี่ยอาจจะเริ่มมีการพักตัวในภาพใหญ่ต่อเนื่องลงมาแบบนี้ลงมา throwback trend line ในภาพใหญ่ในชุดนี้เห็นไหมครับอ่ะจะมองโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะย่อลงมาค่อนข้างลึกหน่อยนะสักประมาณ 4,120 ดอลลาร์ลงไปจนถึงประมาณช่วง 4,034 ดอลลาร์ราวๆนี้ค่อยโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นอีกครั้งผมจะมองว่าโมเมนตัมของทองคำในภาพ4ชั่วโมงเนี่ยเริ่มไม่แข็งแรงฉะนั้นเรารอย่อลงมาหรือใครที่จะเทรดฝั่งขาลงมานะครับสามารถ SL ได้ที่ high ล่าสุดแต่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวที่จะเป็นขาลงที่ชัดเจนฉะนั้นเราก็ระมัดระวังหรือจะรอโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะครับรอย่อลงมาแถวๆช่วง demand zone เดิมก่อนนะครับประมาณนี้แล้วค่อยเทรดฝั่งขาขึ้นไปเพราะ RR เนี่ยจะคุ้มซะมากกว่าเพื่อนๆครับหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนทุกคนนะครับดีใจได้พูดคุยกับทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวานมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ